ใกล้ๆหน้าปากซอย
เอออ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาหาโอ้หาเสี่ยได้มื้อนี้เลย
ไว้ประโยชน์
หามาหน้าเออ
โทรกันเลิกสองทุ่มสามทุ่ม
เสี่ยเพิ่น
สองทุ่มโอเค
ปกติเลิกงานจักโมงแต่เว็นบ่เออ
เจ้าเลิกแล้วบ่
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
หกโมงเสร็จ
โอ้ก็เลยแคนเซิลงานไปก่อนเลย
มารีดน้ำ
ก็กลับไปต้มท่า
ต้มแล้วเต็มหม้อ
เออเมียได้ซะบัดนี้เลิกจักโมงปิดร้านเออๆเนาะ
เอาไปเอาน้ำกินก่อน
อาโอ้ยดีใจเด้อนี่มาหามาแวะเพิ่นดีใจมาเสี่ยเสี่ยทอนมาหาพี่น้องเพิ่น
คนก็จะบอกได้ซื้อร่มแต่เช้านี่
หึ
อยากเอามาไว้กลางห้อง
ว่าดอก
เอาไว้
แข่งคนเขาเดียวปวดหัว
เออข้อยถือกันแต่ข้อยนั่งอยู่ศูนย์อาหารเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เออหัวหน้าเพิ่นพามาเลี้ยงว่าซั่นซะมาเลี้ยงข้าวเสี่ยคอนโออิชิเอาเอาไว้ไหมมันยัดบ่ล้มเด้อันนี้มันใหญ่
ศพมันซื่อๆบ่
ฮะ
ศพมันบ่น่ะ
แม่ค้าก็เว้าอั่นบ่ม่วนโพดเนาะข้อยก็เว้าว่าเออเอามันมันมันใหญ่คือสิถูกกว่านะถูกกว่าอันใหญ่โอ้โฮนี่ขนาดคิดเอารถเบนซ์รถเบนซ์เล็กกว่ารถเมล์ยังถูกอะไรนะเออรถเมล์ยังถูกกว่ารถเบนซ์เลยว่ะเอ้าทางสิว่าเนาะแม่ใหญ่นี่ก็ได้ว่ะเนี่ยพี่น้องซื้อร่มเมื่อกี้นะครับผมแม่ค้าเขาผมก็ว่าเอ้าผมจับตัวหนึ่งแล้วมันเพิ่นว่ามันน้อยแต่สองร้อยยี่สิบบัดตัวนี้มันร้อยห้าสิบบาทบัดใหญ่ซี้นะอันนั้นมันนางเลยร้อยเดียว
มีหยังบาด
นะอ้าว
เป็นตายบ่
แนวนั้นก็สร้างเป็นเป็นหยัง
จะไปดึงออกก่อน
บ่แม่นมันก็มันก็เป็นแนวนั้นมันนั่นแหละปกติล่ะครับ
แม่นมันต้อง
อืม
มี
โอ้ย
ที่เที่ยว
อ้าว
แก้ว
โอ้โหขอบใจขอบใจให้ฟาดโต พี่น้องเอ้ย มันสิเสิร์ฟ นี่แหละร้านร้านผัดไทย <laughs> นี่นะ
ใช่เทศแซ่บ
แหง
เคยผสมบ่
กินเบิดมัน
เคยผสมดอก
เรียวกินเบิดมันนี่
ปลากินเบิดกันพอกินแต่ละมื้อ
ต้มทุกมื้อบ่
ต้มทุกมื้อต้มทุกมื้อ
ไม่
เข้าห้องน้ำเนาะก็บ่ทัน
ฮะ
ต้องไปเห็นงานอยู่เลย
เอา ลงลงมือ
นะ
หยุด
เบิดหยุดเบิดบ่จากประยุทธ์ อ๋อ
โอ้ยหยุดเพราะตรงกันเลยจังได้พากันมา
สั้นแล้วแล้วเนาะ
เราเห็นงามกับเมื่อวันบ่ นี่ได้เห็นกับไป
ก็ตรงกัน
เออต้องจัดเป็นคู่เป็นคู่ไว้ <laughs> เมื่อเมื่อบ้านเขาเองเซลอยู่ เขาคือจัดเป็นคู่ขักแต่เนาะโตสันโตไปได้น้องมาคอนเพิ่นว่าเลยทางบ้านว่ะ จัดให้คักตอนนี้เพิ่นมาได้ทั้งเอื้อย เออเฮาว่าหมู่มันสิได้อยู่ใกล้ๆกันเด้จ้ะ บ่ได้เห็นหน้ากันเหมือนเฮาตั้งแต่เฮาก่อนเมื่อบ้านเนาะที่เฮามาหานั่นน่ะเออว่ามันบ่แม่น
สามปีห้าปีแล้ว
โอ้ยเกินเด้อเฮ้ยห้าปีเฮาเมื่อบ้านก็สองปีบ้านก็สามปีแหละห้า ห้าปีกว่า
ก็ต้องเอาหาเห็นการ
เห็นอ๋อเห็นอยู่บ้าน
กินโตบริมาเฮิงหนึ่งก่อนมามันได้เอาซามากินในห้องนะ
เพิ่นมา
ตัวตัวเมียนะตัวนี้เอาซาคาราโอเกะมานะ
มา มาเลยกับบัก บักกะปิบ่เราขาย
ห้าปีก็แป๊บเดียวหน่อยเนาะ ไวได้ห้าปีก็ได้
แต่
แป๊บ
มันมีเข่ามีแต่ตำ
ๆเออบ่เป็นหยังน่ะนั่งเล่นเขากินมาเลยเด้เออบ่เป็นหยัง
กินแล้วบ่เข่า
นั่งเล่นกันนี่แหละมันจังว่าคันสิไปห้องกัน
หรือ แล้วก็ไปห้องเอาบ่ห้องคันน้อยๆไงจะแพงแพง ห้าพันกว่าบาทไปห้องน้อย
เออคันว่าเจ้าของห้องอนุญาตให้ไปก็ไปเนาะเฮ้ยก็ไปเล่นกัน
ห้องเฮาลงไอ้อาย
ฮะ
ลุงตุงนั่ง
เอาอีก กูอยากไหมอ่ะเดี๋ยวเอา กูจุกพ่อ
อุ้ยเอาไม้มาติด
ยัง
เออโต๊ะเชียวอ่ะเงี้ยบ่เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเงี้ยเออคันโต๊ะเชียวว่าคันโต๊ะให้ไปกับไปเนาะคันว่าห้องน้อยห้องใหญ่เฮาก็บ่ตีดอก
ยังในสัมภาษณ์เฮา โอ้สัมภาษณ์เฮาบ่ได้ตั้งโต โอ้
เนาะห้องน้อยห้องใหญ่ก็บ่ตี เฮ้ยมันนั่ง
เป็นยูทูบเบอร์
พอได้แวะหมูขนาดนั้นเนาะ
อ่าอาจจะไปเอาตำบักหุ่งก่อน
เออ
เออเอาบ่ อ่านี่แหละ
เออเด็กแบบ
สองสองสาวบัดนี้
ไม่ได้
ไปได้มื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้พาไปเที่ยวม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนเนาะเออเป็นไดชีวิต ใช้งานกรุงเทพพี่น้องเอ้ยพาไปเที่ยวโดนๆเทื่อนี่ครั้งแรกเด้เนาะครั้งแรกที่จะพาไปนำกันเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ เมียผู้ขานี่แหละพี่น้อง อันนั้นก็ป้า
เออป้าว่า
ป้าป้ามาป้า
ป้าว่าแน่
ครับ ยินว่าป้อมเขาสิว่าเดี๋ยวสิเป็นก็คือสาวที่นั่งสองแถวป้ามึงดูหน้ามึงด้วยหน้ามึงแก่กว่าป้า <laughs> ข่อยจุกตั้งแต่ขึ้นช่องแถวมาเลย เดี๋ยวว่า บรรยากาศดีเลย
ไปซื้อไปซื้อตามกันอยู่เนาะ
อืม หึ
บอกเขาไปซื้ออะไรเนาะ
ไผสิกินตามเจ้านะ เจ้าบ่บอก
ที่หากับผู้สาวบอกเลข
อ๋อเว้าเลขเออเว้าซื้อ ก็ก็ซื้อคันเราบอกเนาะสามสี่หกนะโอ้ มันก็สิพากันถือแล้ว เออสองสองสี่หกนะไปสองสามแปด ข่อยบ่ได้เบิ่งทะเบียนรถนะคันเบิ่งทะเบียนรถก็สิปังบ่จักเลย นะครับมื้อนี้ก็สนุกสนานครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็มาหาเชียร์เพิ่นเนาะเชียร์บ้านเรามาขา โอ้ยเพิ่นก็เป็นพ่อเฒ่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ก็แนะนำหมู่ พ่อเฒ่าหมู่ว่าซั่นซะ นะ ก็ซื้อมาฝาก <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นจัดให้เพิ่นเลี้ยง เกรงใจดอกนะ มันโฟกัสแก้วน้ำมันระเบ้อสุเจ้าไปหมดเลย เมียข้อยก็คิ้วไปเด่นมอง
มีหยัง
เก็บเงินแล้วไปซักคิ้ว ดังก็โอ้ย อีกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปียังเฮ็ด มันจั่งเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดก็ดีดอกเว้ยธรรมชาติ แต่ข้อยเขาก็อยากอยากอยู่แต่บ่ดอกเฒ่าล่ะ นะครับพี่น้องเอ้ยพากันมานะครับผมแบบโดนๆเทื่อที่หยุดงานพร้อมกันพี่น้องเอ้ย พร้อมกันก็ได้ได้มาเล่นนะครับมื้อหน้าก็สิไปพู้นเด้บัดนี้ สิพาไปอั่น ไปอาบน้ำมนต์มื้อหน้านี่ก็ได้หยุดงานพร้อมกันอีกก็ได้ ถ้าได้หยุดพี่น้องเอ้ยสิพาไปวัดนั่นแหละอ้อม วัดทางอ่ามีนบุรีทางอันอันนี้น้าสาวเจ้าอยู่นะ ไปทางนั้น โอเคนะครับพี่น้องนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็สนับสนุนจาก อ่าเซียหนุ่ยนะครับผมนะครับขอบคุณนะครับเพิ่นสนับสนุนในการ เลี้ยงข้าวนะครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขามาก่อนจังเบิ้งนะครับไปขึ้นอ๋อขึ้นเขาอ่ะ
คืนเขา เจ้าสิหาย
โอ้อ่ะมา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 
บ่วงเออ ผมมีจานใส่บ่วงเออใส่บ่วงอันนึง ของไทยนะ
ของเขาเว้ย ของของใหญ่ มามาพี่น้องมา
กินกินเลยเสี่ยวเอ้ย
เอออันยังเขาก็ดีใจเลยโอ้ยดีใจนะจริงๆเขาควรจะมีเนี่ยมาฝากตัวแหละเขาดีใจเมื่อละมาพ่อหมูนะ
เออหักแพงกัน
เออ โอ้ อยู่บ้านอยู่ซองเนี่ยครับ
กินเลยเสี่ยวกิน
เออเออเฮ้ยขอถ่ายรูป
ใส่แก้ว แก้วครับ เติมน้ำนะครับ
ผสมบ่
ลาย
เอามามาพี่น้องมาเออเพิ่นเลี้ยงโอ้ขอบใจขอบใจเด้อ
พอ
นะครับขอบใจ อ่ะนำกล้องมาเลยเพราะจะถ่ายเพื่อลงลงเฟซใช่ไหม
เอาไปบอกเอาไก่ เค เอฟ ซี
ดีใจแล้วสำเนียงกันเลย
กินไทยมาแซ่บจัง
นี่ปูปลาร้า ของแท้พี่น้อง
ผลไม้ไม่เกี่ยว
สงสงกรานต์เมื่อกี้ตัวกลับบ้านบ่
กับกับปูปี
อืม
เนาะ
อ๋ออยากกลับอยากกลับคือกันเอากันเลย
ตกกลับเหรอ เออโอ้คุณทับธิดาบอกมวน
สวัสดีครับ
เออ
โอ้เขาไป ดาวอังคารก็
โอ้ยเอาเอาว่างี้บ่เว้ย เพราะว่าจักปีจักใดอันพากันเฮ็ดผ้าป่าเมื่อทางดำนี่นะปัดทางนอกนี่นะ
เออ
ไปไปดาวอังคารว่าว่าคุณทับธิดา
ไปรายงานกับ
ไปเลย มาเลย ร้อนเท่านั้นอยู่เรือนก็ขึ้นไปนอนตรงเรือนยางไปยางมาอยู่
เออ
มันวิมันบอกเบิดเออคุณหู้ เอาเราบอกกินลาวลาเลย แห้งโพด กินหลายอย่างโพด
เอามามาพี่น้องเด้อมาเด้อ อ่าโอเคครับผมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกบอลนะครับที่รับชมนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม นะครับขอขอบคุณมันนี่ก็ขอบขอบใจเด้อเด้อขอบใจเด้อขอบใจขอบใจเพิ่นเลี้ยงนะครับพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับผมคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
กิน